ว่าในกรณีที่กองทัพบกเป็นผู้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ เอาความผิดกับ ทักษิณชินวัตรนั้นไม่ใช่เรื่องปกตินะ ผู้นำทหารสูงสุด คือใคร ในการนำกองทัพนำกองกำลัง สามเหล่าทัพบกเรืออากาศออกไปทำการยึดอำนาจ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็เห็นอยู่แล้วครับสัญญาณส่งมาแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่จะเอาวันไหนจะทำเมื่อไหร่ยังไม่มีใครรู้ ถ้าบิ๊กแม้วยังออกอาการซัด คนนั้นซัดคนนี้ไม่เลิก มันก็เหมือนกับการเร่งเวลาให้เร็วขึ้น แต่ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับ ว่าในกรณีที่กองทัพบกเป็นผู้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ เอาความผิดกับ ทักษิณชินวัตรนั้นไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ ที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกันในความผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 ส่วนใหญ่ก็เป็นประชาชนทั่วไป ซึ่งกฎหมายก็เปิดโอกาสให้แจ้งความได้น้องๆเยาวชนหลายคนนะครับ ก็ถูก คนไทยประชาชนธรรมดาไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่กรณีของทักษิณชินวัตรหรือบิ๊กแม้วนั้นไม่ใช่ประชาชนคนธรรมดา เขา ไปแจ้งในนามกองทัพบก ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกองทัพบก ถ้าบิ๊กแม้วตีความเรื่องนี้ไม่ออกผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เพราะผมไม่เชื่อว่าท่านตีความเรื่องนี้ไม่ออก ผมไม่เชื่อว่าท่านไร้เดียงสาทางการเมืองไม่ประสีภาษาทางการเมืองถ้าเป็นนายเศรษฐาอาจจะตีขุมได้ว่าไม่รู้เรื่อง แต่นี่บิ๊กแม้วนะครับ ผ่านสงครามการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันมา 18-19 ปีแล้วตั้งแต่ ได้รับชัยชนะ ในการเลือกตั้งได้377เสียง19ล้านเสียงเนี่ยบิ๊กแม้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับใคร ต่อสู้กับองค์กรไหน มีใครเป็นผู้ชักนำ อยู่เบื้องหลัง สั่งการบงการอยู่หลังม่าน บิ๊กแม้วทราบดีอยู่แล้ว และยิ่งมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และบิ๊กแมวไปซัดลุงป้อม ถ้าลุงตู่ไม่ได้เป็นองคมนตรีผมยืนยันว่าถูกซัดด้วยครับแต่นี่ลุงตู่เป็นองคมนตรีก็เลยเลี่ยงไม่พูดถึงมีแต่บอกว่าลุงอยู่ในป่า พวกอยู่ในบ้านป่า ก็คือพลเอกประวิตรนะครับ และบ้านของพลเอกประวิตรที่ใช้เป็นมูลนิธิกับบ้านของพลเอกประยุทธ์นี่ก็อยู่ติดกันนะครับ มีเพียงโรงรถขนาดใหญ่กั้นอยู่แค่นั้น ท่านทั้งหลายครับ สมาชิกวุฒิสภาที่ลงชื่อจัดการนายเศรษฐาทวีสิน19 คนเป็นคนของพลเอกประวิตร21 คนเป็นคนของพลเอกประยุทธ์ เอาให้มันชัดเจน อย่าไปโยนความผิดว่า ทั้งหมด40 คนนั้นเป็นคนของ พลเอกประวิตรทั้งหมด เป็นคนของพลเอกประวิตรเพียงแค่19 คน เป็นคนของพลเอกประยุทธ์21 คน ที่บอกว่า21 คนเพราะว่า21 คนนี้ได้รับคำสั่งให้เลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เรื่องนี้บิ๊กแมวก็รู้แต่ไม่กล้าที่จะซัด กับพลเอกประยุทธ์ ก็เลยซัดพลเอกประวิตร ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจลักษณะการเดินหมากทางการเมืองของ บิ๊กแมว การเดินหมากทางการเมืองของบิ๊กแมวแกจะเดินหมากทางการเมืองเอาชนะ แต่ละขั้นเอาชนะแต่ละตอน แก้ปัญหาทีละขั้น ทีละตอนไม่วางแผนทางการเมือง ในระยะยาว วางแผนการเมืองในระยะเฉพาะหน้าแก้ปัญหาเรื่องนี้พอแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ถ้ามีปัญหาใหม่ก็แก้มาอีกกินไปทีละขั้นทีละตอนแต่ ไม่มีแผนการโดยรวมทั้งหมด นี่คือแผนของบิ๊กแมว ส่วนแผนของชายชุดเขียวหรือแผนของ deep state เขาจะมีแผน ในระยะยาวไปจนถึงวันจบของแผน ส่วนในด้านของยุทธวิธีก่อนจะไปถึงเป้าหมายหรือยุทธศาสตร์หลักนั้นจะพลิก จะเปลี่ยน ได้ตามเหตุการณ์ เปลี่ยนแปลงได้ตามเหตุการณ์ใช้วิธีการหรือที่เป็นเมนหลักว่า เด็ดขาดแต่ไม่แน่นอน แตกต่างกันครับ บิ๊กแมวไม่มียุทธศาสตร์หลัก ไม่มีภาพ ของรัฐในอุดมคติของบิ๊กแมว ที่อยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไรบิ๊กแมวต้องการเพียงการได้อำนาจการกุมอำนาจและมีอำนาจต่อไปเรื่อยๆ บิ๊กแมวถ้าจะเรียก ว่าเป็นคนเก่งก็คือเก่งในเรื่องของยุทธวิธี แต่ไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีเป้าหมายเพราะ ในสมองในภาพจำทางความคิดของ ทักษิณชินวัตรไม่มีรัฐในอุดมคติ ถ้าไปถามว่าต้องการให้รัฐในอุดมคติหรือต้องการให้ประเทศไทยเป็นอย่างไร อยากให้รัฐไทยเป็นอย่างไร บิ๊กแมวจะตอบไม่ได้ แกก็จะว่าไปตามอยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอยากให้เศรษฐกิจดีซึ่ง เรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องของรูปแบบรัฐในอุดมคติมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แก้ปัญหารายวันนี่คือนักยุทธวิธี บิ๊กแมวเป็นนักยุทธวิธีนะครับ ไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีเป้าหมาย ต้องการใช้ยุทธวิธีเพื่อให้มีอำนาจอยู่ต่อไปตลอดเวลาเท่านั้น ต้องเข้าใจลักษณะของเขา ดังนั้นเมื่อเข้าใจลักษณะของบิ๊กแมวก็มาดูการเดินหมากของบิ๊กแมวว่าเขาต้องการเอาชนะเป็นตอนๆต้องการแก้ปัญหาเป็นตอนๆไป เช่น ก่อนการเลือกตั้ง ตั้งเป้าว่าจะแลนสไลด์จะจัดตั้งรัฐบาลโดยหลักเคยพูดในขับเฮา ว่าประมาณการว่าจะได้ผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่า280คนแล้วก็จะเอาพรรคเข้ามาร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชาติ หรือพรรคชาติไทยพัฒนาจะเอามาแค่2พรรค เสียงก็จะเกิน300จนกระทั่งพิธีกรในขับเฮาเขาบอกว่า อยากจะให้เอาพรรคก้าวไกลเข้าไปด้วยแต่ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ใดๆจาก ทักษิณชินวัตรหรือบิ๊กแมวที่จะจับ มือกับพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล นี่คือตอนกระแสพรรคเพื่อไทยสูงนะครับ แต่พอกระแสพรรคเพื่อไทยเริ่ม drop ลงจากอาการไม่ชัดเจนว่าจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับลุง จะจับมือกับพลเอกประวิตร จะตั้งรัฐบาลร่วมกับพลังประชารัฐ หรือไม่ สถานการณ์ความไม่แน่นอนนี้ก็เกิดการ นัดพบกัน ที่ฮ่องกง ทักษิณชินวัตรก็ไปพบเชิญคุณธนาธรและคุณแม่ธนาธร ไปคุยกันที่ฮ่องกง และผมยืนยันนะครับ ไม่ได้คุยกันเรื่องครอบครัวหรอก จะถามว่าหลานเป็นยังไงบ้าง ลูกเรียนที่โรงเรียนไหนไม่จำเป็นจะต้องเจอหน้ากัน โทรศัพท์ถามเรื่องราวก็ได้ แต่ที่จะต้องไปคุยกันที่ฮ่องกงเขาต้องการเจอหน้าต้องการดูอาการต้องการดูอากัปกิริยาและต้องการส่งสัญญาณและไม่ได้เชิญเฉพาะธนาธรไปคุณแม่ของธนาธรก็ไปด้วยที่เขาบอกว่าดิวฮ่องกงเนี่ย และบางคนก็บอกว่าเพราะดิวฮ่องกงนี่แหละทำให้พรรคก้าวไกลซวยจะต้องถูกยุบพรรค ก็อาจจะประมาณสถานการณ์อย่างนั้นได้เพราะเขากลัวว่าเพื่อไทยจะกลับไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลหลังสมาชิกวุฒิสภาไม่มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว ซึ่งก็เป็นข้อวิตกกังวลของกลุ่มอำนาจเดิมอยู่แล้วครับเรื่องนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เขาวิตกกังวลอยู่แล้วว่าเพื่อไทยจะหันกลับไปจับมือกับพรรคก้าวไกล เห็นไหมครับ ตอนตัวเองกระแสดีก็ไม่เอาพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชาติกับพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคของลูกท่านบรรหารเท่านั้น แต่พอกระแสตกก็เชิญธนาธรกับคุณแม่ธนาธรไปคุยกัน เปิดทางเพื่อจะร่วมกันจับมือจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนั้นก็เปิดทางดิวฮ่องกง เชิญนายทหารไปพบกันที่ลังกาวี เสร็จจากดิวฮ่องกงก็ไปดิวลังกาวี เชิญนายทหารมาแล้วก็คุยกัน นี่ คือนักยุทธวิธี ทำอย่างไรก็ได้ขอให้ได้อำนาจรัฐ ขอเข้าไปมีส่วนแชร์อำนาจรัฐ นี่บิ๊กแบ๊วเป็นคนอย่างนี้ เมื่อผลการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการพรรคลำดับที่หนึ่งตัวเองก็ไม่ได้เป็น ก็จำเป็นจะต้องไปกวาดเอาพรรคลุง มาหนุนตัวเอง ให้ได้อำนาจ เมื่อมีการเจรจากัน แน่นอนครับ การกลับเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมกลับมาในประเทศไทยมารับฟังคำพิพากษาของศาลและเข้าไปได้รับการตัดสินลงโทษนั้นก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไข เมื่อ บิ๊กแมว หรือทักษิณชินวัตรทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ให้วิษณุเครืองามทำความเห็น นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำเรื่องกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานอภัยโทษ หลังจากที่เข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและประมาณ 4 ทุ่มออกมามาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็ทำเรื่องกราบบังคมทูล เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการลดโทษ จาก 8 ปีเหลือ 1 ปี ที่ทักษิณชินวัตรหรือบิ๊กแมวขอไปเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ลดโทษนะครับขอให้มี การอภัยโทษคือโทษทั้งหมดให้ยกเลิกเลยกลับบ้านเลย แต่เมื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ลดโทษให้ จาก ติดคุก8 ปีให้ติดคุกเพียงปีเดียว ทักษิณก็ เดินในลักษณะยุทธวิธีเมื่อต้องอยู่ใน การควบคุมของกรมราชทัณฑ์ยาวนานไปอีก1 ปี ก็แก้ปัญหาไง ใช้ช่องว่างช่องโหว่ของกฎกระทรวงยุติธรรมของระเบียบกรมราชทัณฑ์เพื่อไม่ให้ตัวเองกลับมาอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนอนอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ จะนอนที่นั่นหรือไม่ไม่มีใครทราบหรอกครับบางคนก็กล่าวหาว่า เป็นห้องเปล่า ไม่ได้อยู่ที่นั่นไปอยู่ที่นู่นโรงแรมเพนเฮาส์นู่นถนนสุขุมวิท ถ้าอยู่ที่นี่ทำไมกล้องวงจรปิดมันเสีย ไม่กลัวคนจะไปลอบฆ่าลอบสังหารเหรอเหมือนอย่างที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจะต้องควบคุมเพราะ เป็นบุคคลที่มีคนปองร้าย เอาละครับจะอยู่ที่ไหน ผมว่า อีกไม่นานข้อมูลนี้จะได้รับการเปิดเผย การแก้ปัญหาของบิ๊กแมวก็ใช้ในลักษณะยุทธวิธีอาศัยช่องว่างของ กฎกระทรวงยุติธรรมระเบียบกรมราชทัณฑ์ ก็ไม่ต้องนอนคุก พอตัวเองอยู่ได้อยากจะกลับบ้านก็อาศัยการพักโทษพิเศษ ก็ใช้ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ในประเด็นของอายุมากเกิน70 ปีมีอาการป่วยทุกขลภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้เดินนอกไม่ได้ต้องมีคนประคับประคอง อยู่ตลอดเวลา ก็อาศัยระเบียบตรงนี้ ก็มาแสดงละครลิงหลอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเอาปลอกคอมาใส่เอา ที่ห้อยแขนเป็นเฝือกมาใส่ นี่ก็ตบตาประชาชน เพราะบิ๊กแมวอาจจะมองว่าประชาชนนี่ไม่ได้กินข้าวนะ พวกเรามันกินหญ้าไง <laughs> เขาจึงหลอกต้ม ดังนั้นเมื่อได้รับการพักโทษสิ่งที่ปรากฏ ขึ้นต่อเนื่องก็คือกระบวนการในการควบคุมอำนาจทางการเมืองหรือกระชับอำนาจนี่เอาชนะเป็นตอนๆนะครับหลุดเรื่อง ขอพระราชทานอภัยโทษพอไม่ได้ต้องจำโทษ ต้องติดคุก1 ปี นี่ก็มาแก้เรื่องไม่ต้องอยู่ในคุก พออยู่ที่โรงพยาบาลไปถึงกำหนด ว่าสามารถทำการพักโทษได้ก็หาทางออกมาเมื่อออกมาได้แล้วทำยังไงครับ ควบคุมสั่งการ ทั้งหมดเลย